สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับ หุ้นดาวโจนส์เช้าของวันที่หกนะครับโมงเช้าวันที่หกนะ เช้าวันเสาร์นะครับ อืม ที่สองที่สาม <laughs> ยังไม่รู้เลย นะครับลุ้นๆกันกันแล้วกันนะครับ เช้าๆนะครับตีหนึ่งตีสองตีสามนั่นแหละประมาณนี้นะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคและวีสุขนะครับเอามาชมกันเลยนะครับวันนี้นะ วันที่หกนะวันที่หกนะครับ ดาวโจนส์เช้าหกเจ็ดแปดขอเน้นที่หกกับเจ็ดส่วนแปดเป็นตัวรองนะแปดเป็นตัวรองนะครับ หกเจ็ดคู่กับสองสามนะครับประมาณนี้นะครับอ้าวมาอีกแล้วยุงทำไมมันฝนตกอ่ะ ฝนตกแล้วยุงมันกระจายเปิดห้องด้วย อืมครับ อ่ามาจับคู่กันที่คราวนี้สองหกสามหก สองหก สองเจ็ดนะครับ สามหกสามเจ็ดนะครับ สี่หกสี่เจ็ดนะครับ ห้าหกห้าเจ็ดนะครับตามนี้เลยนะครับเราเน้นที่สองกับสามเราก็จัดที่สองกับสามนะครับตรงนี้นะครับส่วนหกกับเจ็ดเนี่ยอืม ขอฟันธงที่หกแล้วกันนะครับหกนะครับหกเจ็ดแปดใครชอบเห็นต่างก็จัดไปนะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนเด่นที่สุดก็อยู่ข้างบนนี่แหละประมาณนี้นะครับ จุดวินอยู่ตรงนี้นะครับใครชอบแปดก็มาใส่นะใครชอบแปดก็รูดวิ่งนะครับตามนี้นะครับอืมประมาณนี้นะครับ หกกับเจ็ดฟันธงที่เจ็ดนะเอ้ยหกนะครับหกรูดวิ่งนะ หกรูดวิ่งนะครับตามนี้เลยครับอืมครับ จดเอาเลยคราวนี้เรียบร้อยแล้วครับ หุ้นดาวโจนส์เช้านะครับตีเท่าไหร่ก็ไม่รู้เออเดี๋ยวจะมาดูลุ้นๆกันดูก่อนประมาณนี้นะครับ ครับ อ่าใครยังไม่นอนก็ลุ้นได้ใครนอนแล้วก็ อ่ามาลุ้นตอนเช้าเอานะครับจะได้เฮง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 นะครับตามนี้เลยนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอาแบบสั้นๆนะวันนี้นะครับขอบพระคุณมากๆขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ